สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ พบกับพลายศักดิ์สุรินทร์อีกเป็นเช่นเคยค่ะ ส่งเสียงใสๆทักทาย FC ค่ะ ในการร้องเรียกพี่ปิวนะคะว่า พ่อ เอายาบาน่าให้หน่อย ประมาณนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะพลายศักดิ์สุรินทร์นี่ก็ได้ตรวจ รักษากับทางทีมแพทย์ เทคนิคการแพทย์เชียงใหม่นะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลช้าง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ ได้โพสต์ผ่านทางเพจว่าครบ1 เดือนแล้วที่ Muthu ของเรานะคะ ได้ทำการกายภาพบำบัดตามโปรแกรมอย่างเจ้มจน วันนี้ทีมงานจึงได้มาติดตามผลการรักษากันนะคะ ผลการสังเกตด้วยตาเปล่าพบว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นเดินแกว่งขาน้อยลง และสามารถงอขาเพื่อยกข้ามสิ่งกีดขวางได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ที่ฝ่อก็ดูหนาขึ้นนะคะอุ้ยดีใจจังเลยนะคะ ส่วนผลการวิเคราะห์และ การวัดนะคะ การก้าวย่างโดยใช้เทคนิคนะคะ IMU ก็คือเป็นการติดเซ็นเซอร์นะคะ พบว่าการเดินของขาทั้ง4ข้างมีความสม่ำเสมอและ จังหวะการเดินดีขึ้นนะคะ ซึ่งช้างเองในการเดินของเขานะคะ เขาจะเป็นการ ลงน้ำหนัก4ขาเท่าๆกันนะ อันนี้ก็ เป็นผลพวงที่ดีนะคะอ่ะนอกเรื่องนิดนึงค่ะ พอดีกล้องซูมมาหาคุณยายบัวคำนะคะ คุณยายบัวคำอ่ะ คุณยายบัวคำก็รักษาตัวนะคะ แล้วก็มาต่อที่ผลการตรวจกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงนะคะ พบว่าความหนาของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านซ้ายยังน้อยกว่าด้านขวายังพบว่าพังผืดบริเวณเส้นเอ็นรอบข้อศอกนะคะ อย่างไรก็ตามจากการตรวจการคลำพบเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ ตึงเป็นบางส่วน แต่ก็มีบางส่วนที่นิ่มลงนะคะ เหมือนคนเราเนาะ แบบว่าปวดไหล่แบบนี้ค่ะ พอเราไปจับแล้วรู้สึกตึงๆ มันก็คือแบบว่ามันเกิดการพังผืดนะคะ เราต้องไปนวด อย่างพลายศักดิ์สุรินทร์นี่เขาก็ มีการนวดวันเว้นวัน โดยหมอนวดโอดนะคะทำให้อาการดีขึ้นถึงขนาดนี้เลย ซึ่งคุณหมอเองก็ตรวจด้วยการคลำนะคะ ก็พบว่าเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อที่ตึงบางส่วนก็เริ่มนิ่มลงค่ะ ว้าว ดีใจจังเลยนะคะ ก็เหมือนไหล่ของเราเนาะ ก็ถือว่าผลการรักษานะคะ เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก และมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ คุณหมอจึงปรับโหมดโปรแกรมการทำกายภาพบำบัดเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการ 1. เพิ่มการ warm up ก่อนออกกำลังกายด้วยการฝึกงอขาและเพิ่มความสูงของสิ่งกีดขวางค่ะ การฝึกงอขาในที่นี้ก็คือเป็นการยืนนิ่งๆ แล้วก็ให้พี่ควานนะคะ ให้พลายศักดิ์สุรินทร์ยืนงอขาค่ะ ยืนงอขา ไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มความสูงของไม้ในการข้ามนะคะ และ 2 เพิ่มจุดนวดด้วยคลื่น เสียงความถี่สูงค่ะ และ 3 นะคะ เพิ่มโปรแกรมการฟื้นฟูเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อด้วย PMS และการใช้เลเซอร์บำบัดนะคะ ก็เราก็จะติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่องไปยาวๆค่ะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ขอบคุณทีมงานคุณภาพนะคะ เทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ คณะสัตวแพทย์มช.นะคะ ที่ อุตส่าห์เดินทางมานะคะ ตรวจสุขภาพครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราค่ะ ในการตรวจครั้งนี้นะคะโอ้ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ นี่ก็พี่นุกค่ะ เอาของมาป้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ ส่วนเรื่องอาหารโภชนาการก็จะมีคุณหมอนะคะ ในการดูแลและจำกัดเรื่องอาหารค่ะ อาหารเสริมในที่นี้ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ที่คุณหมอจำกัดไม่ว่าจะเป็น พวกน้ำตาลนะคะ ก็ต้องมี การให้แบบในสัดส่วนที่พอดี ส่วนอาหารเสริมด้านสมุนไพรก็ยังมีมะขามเปียกนะคะ ผสมเกลือ พูดแล้วน้ำลายไหลมากเลยค่ะ โอ้ยลิ้นพันกัน น้ำลายไหลนะคะ ก็มีอาหารเสริมตามฤดูกาลของให้พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ทุกอย่างของพลายศักดิ์สุรินทร์นี่ก็คือ อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ ถือว่า พลายศักดิ์สุรินทร์ของเราเป็นช้างที่เชือกสำคัญนะคะ ท่านเป็นถึงท่านทูตนะคะ ไปทำหน้าที่มา จนเหนื่อยและเจ็บป่วยได้ขนาดนี้นะคะ ก็ เราก็มีหน้าที่นะคะ ให้กำลังใจทีมงานค่ะ ที่เข้ามารักษาพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ และก็ พลายศักดิ์สุรินทร์เองก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่าการมาโชว์ตัวให้ FC ให้ได้หายคิดถึงทุกๆวันนะคะ ถือว่าท่านทูตของเราได้ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมมากๆเลย เป็นช้างที่ น่ารักนะคะ เรียบร้อยสุขุมนะคะ แค่ไปมองตาก็ พูดเลยค่ะว่า โดนตกไปเรียบร้อยค่ะ เหมือนสะกดจิตเลยนะคะ ตามมาดูว่า พอพลายของเราเสียงก็เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ตอนนี้ก็ อ้วนแล้ว ตุมุแล้ว เป็นตุมุน้อย ถึงจะเป็นช้างตัวใหญ่นะคะ แต่ว่านิสัยนี่เหมือนเด็กน้อยค่ะ แอดไม่เคยมองว่าเป็นชายหนุ่มอายุ 30 เลยค่ะ มองว่าเป็นเด็กน้อยไม่กี่ขวบนะคะ ตอนนี้ อยู่ข้างๆน้องบารัน น้องบารัน พังแสนหวานนะคะ จับมารวมกันเลยไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ จับมารวมกันไม่ได้นะคะ ตอนนี้น้องบารันก็อยู่ในวัยน่ารักค่ะกำลังแก่นแก้วค่ะนะ หนุ่มน้อยแก่นแก้ว กำลังแบบว่ากินของที่ FC นะคะ เดินทางมาป้อน วันนี้กินกล้วยได้ ย่าก็เอาไปเคี้ยวเล่นๆค่ะ ส่วนพังแสนหวานก็อยู่ถัดไปนะคะ ก็ความ ตัวกลมๆขนยาวๆนะคะ ขนตายาวๆ แสนหวาน น่ารักมาก แสนหวานก็เป็นช้างที่น่ารักอีกเชือกหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะตาบอดนะคะ แต่ก็น่ารักมากจริงๆค่ะ มากกว่าไก่ล้านตัวนะคะ ส่วนพ่อพลายของเรานี่ก็หล่อมาก <laughs> หล่อมากจริงๆนะคะ งายาวเฟื้อยเลย นี่ถ้า พักงวงให้ดูซะเลยบอกว่าหล่อนะคะ บอกว่าแอดมองเราไว้นะเนี่ย เราหล่อมากเลยนะ ตอนนี้คุยกับพี่ควานแล้วนะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วย และขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจดีๆ ผ่านทาง Super Thanks มาให้ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็เอาความหล่อเหลาความน่ารักของพลายศักดิ์สุรินทร์มาฝาก พ่อแม่พี่น้อง คนไทยทั้งหลายนะคะ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ